เพื่อนๆครับในแอปพลิเคชัน Instagram เราสามารถซ่อนยอดกดถูกใจ ยอดรับชม และปิดคอมเมนต์สำหรับโพสต์บางโพสต์ที่เราไม่ต้องการนะครับ เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการซ่อนยอดกดถูกใจ แล้วก็ปิดคอมเมนต์โพสต์บางโพสต์ใน Instagram ของเรานั่นเองนะครับอันดับแรกเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Instagram เลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน Instagram แล้วนะครับจากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับกดเข้าไปเลยครับ ซึ่งในที่นี้นะครับการตั้งค่าซ่อนยอดกดถูกใจหรือว่าปิดคอมเมนต์โพสต์บางโพสต์ใน Instagram ของเราเนี่ยสามารถทำได้ทั้งโพสต์เก่าและโพสต์ใหม่ที่เรากำลังจะโพสต์เลยนะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดเริ่มจากการแก้ไขในโพสต์เก่าเลยแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเป็นโพสต์เก่าโพสต์นี้แล้วกันนะครับเราก็กดเข้าไปที่ตัวโพสต์เลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับให้เราสังเกตที่3จุดที่อยู่บริเวณมุมขวาของโพสต์นั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปเลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับและเราจะเห็นครับว่ามันมีเมนูซ่อนจำนวนการกดถูกใจและการรับชมนะครับกับเมนูปิดการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับและถ้าเราไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นยอดกดถูกใจและยอดการรับชมนะครับเราก็เลือกที่เมนูซ่อนจำนวนการกดถูกใจและการรับชมได้เลยครับ และถ้าเราต้องการปิดคอมเมนต์โพสต์นี้นะครับทำเหมือนเดิมครับไปที่3จุดนะครับ จากนั้นก็เลือกที่เมนูปิดการแสดงความคิดเห็นนะครับ เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้โพสต์นี้ของเรานะครับคนอื่นก็จะไม่เห็นยอดการกดถูกใจและยอดการรับชมนะครับพร้อมทั้งไม่สามารถคอมเมนต์ในโพสต์นี้ได้นั่นเองนะครับตามที่เราต้องการง่ายๆแบบนี้เลยครับ เรามาดูในกรณีที่2นะครับสำหรับการตั้งค่าโพสต์ใหม่ให้ซ่อนยอดกดถูกใจและก็ปิดคอมเมนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปโพสต์รูปสักรูปหนึ่งนะครับกดเข้าไปเลย หลังจากเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับเราก็กดที่ถัดไปตรงมุมขวาบนครับ และหลังจากที่เราแก้ไขภาพใส่ฟิลเตอร์เสร็จแล้วนะครับให้กดที่ปุ่มลูกศรตรงมุมขวาบนนะครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับในกรณีที่เราต้องการซ่อนยอดกดถูกใจแล้วก็ปิดคอมเมนต์ในโพสต์ใหม่ของเรานะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าขั้นสูงครับเมนูสุดท้ายตัวนี้เลยกดเข้าไปเลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี2หัวข้อที่ปิดอยู่นะครับก็คือซ่อนจำนวนการกดถูกใจและการรับชมนะครับถ้าเราต้องการซ่อนให้เรากดเปิดเลยครับ และในหัวข้อต่อมานะครับปิดการแสดงความคิดเห็นถ้าเราต้องการปิดคอมเมนต์สำหรับโพสต์นี้เราก็กดเปิดเลยครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดย้อนกลับครับ และสุดท้ายนะครับเราก็สามารถกดโพสต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ เข้ามาเช็คบัญชีนี้นะครับ ดูว่าที่เราตั้งค่าเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่านะครับ เข้าไปเลย ก็จะเห็นว่าเราจะไม่เห็นยอดกดถูกใจนะครับ แล้วก็ไม่สามารถคอมเมนต์โพสต์ที่เราตั้งค่าไว้ได้แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการซ่อนยอดกดถูกใจยอดรับชมนะครับ พร้อมทั้งการปิดคอมเมนต์ในโพสต์อินสตาแกรมของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ